สวัสดีค่ะ ดิฉันเอ็มออนภูศรีดิน เอ่อ อยู่บ้านเลขที่ สี่หนึ่งหก หมู่ ยี่สิบ ตำบลรอบเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อา ตอนนั้นปี หกสาม นะคะ ไปตรวจ เจอเบาหวาน สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ตอนนั้น ก็ไปหาหมอนี่แหละ แต่ว่า ด้วยความที่เราว่า เอ๊ะ เบาหวานมันไม่รุนแรง ก็เลยไม่ได้สนใจ พอปี หกสี่ อาการเริ่มออกก็คือ อพอเป็นแผลแล้วมันจะหายยาก ก็เลยไปตรวจเจอ ไปตรวจอีกรอบหนึ่งประมาณ หกสี่ เดือน ประมาณเดือนตุลา เพราะว่าจำได้ว่าเดือนนั้นเป็นเดือนวันเกิดของลูก นะคะ แล้วก็ไปตรวจหมอก็บอกว่า อุ้ย น้ำตาลขึ้นเยอะมาก ทำไมไม่มาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนณตอนนั้นก็คือ รู้จักธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลของหลวงพ่อดีสุวัฒน์สุวัฒโนแล้ว แต่ด้วยความที่เราไม่ได้ใส่ใจตอนนั้นก็คืออยู่ออกไปอยู่ทางโลกไม่ได้ใส่ใจตัวเอง ตรวจเบาหวานเจอ แต่ก็ไม่ได้กินยาในทันทีนะคะ ก็มาปีหก หกสาม ปลายๆ ได้ได้เข้ามาจริงจังอยู่ที่วัดป่าห้วยใหญ่นะคะ ตอนนั้น ก็ยังยังยังไม่ได้เข้ามาเต็มที่แต่ว่าได้ไปอยู่ชนแดน ก็ได้ไปปฏิบัติอยู่ใน วัดป่าพุทธเมตวัดพุทธเมตตานะคะ สำนักพุทธเมตตาของชนแดนของหลวงพ่อดีอีกสาขาหนึ่ง ก็ได้มาปฏิบัติเพียร เพราะว่ารู้แล้วว่าการเป็นเบาหวานของเรานี่มันมีอาการ ก็คือเริ่มเริ่มแรกก็คือจะจะหน้ามืด จะจะหายใจแบบไม่อิ่ม ไม่คือแล้วก็พอพอลุกนั่งเนี่ยมันจะเวียนหัวหน้ามืดหงายไปเลย ก็มีเคยมีแบบชนิดว่าอาพอพอลุกขึ้นเนี่ยอาการเวียนหัวแล้วก็มันจะหงายไปเลย ทีนี้พอพอเอ่อได้ยินหลายๆคนบอกว่าเออมันหายจริงนะลอง เพราะว่าเราเรามาเป็นลูกศิษย์พ่อจริงๆ แต่ว่าเราก็ ไม่ไม่ไม่รู้วิธีการรักษาเบาหวาน เพราะตอนนั้นนะขณะที่เราเรามาศึกษาตรงนี้ก็คือเรายังไม่ป่วย แต่พอเรามาป่วยเป็นเบาหวานจริงๆเนี่ยเราเราได้ทำจริงๆจังๆ ซึ่งตอนนั้นน่ะที่ทำจริงๆจังๆ เพราะมันมีแผล ตอนนั้นไปเหยียบตะปู แล้วตอนนั้นอาการก็คือยังยังยังไม่กำเริบเยอะ แล้วก็พอมาบำบัด เราใช้วิชาเปิดโลกกรรมบันดาลนี่ก็คือหายไปเลยในทันทีนะคะ ไม่ใช่นานนะ เพราะว่าเราเราเหยียบวันแรกเนี่ยวันวันที่สามที่สี่เราปฏิบัติจริงๆนี่คือหายเลยแผลก็หายและสนิทเลยนะคะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งก็ เอ่อเป็นเอ่อปวดฟัน ก็เลยไปถอนฟัน ทีเนี้ยก่อนจะถอนฟันเนี่ยเขาจะฉีดยาชาให้เราใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราเราไปเจอเอ่อยาฟอร์มาลิน ฉีดเข้าไปแล้วที่เรารู้เพราะอะไรมันมันกลืนไปแล้วมันจะเหม็นขิว เพราะเราจะรู้เลยว่ายาฉีดศพนี้มันเป็นยังไง เพราะเพราะเราเราเข้าใจแล้วทีนี้พอกลืนลงไปเนี่ยโอ้ยมันมันอาการแบบว่ามันเหนื่อยมันแข็งแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบไม่มีแรงอะค่ะ ทีนี้อ่า ก็เราก็บำบัดด้วยการใช้ลมหายใจของหลวงพ่อ ธรรมะเปิดโลกกรรมนะคะ ทีนี้ณณขณะนี้นะคะเราเป็นเบาหวานเนี่ยเลยเลยมาประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะมา น้ำร้อนลวกขา ทีนี้เป็นแผลเวอะหวะมาก มันมีภาพตอนที่ในขณะที่ตอนที่น้ำร้อนลวกเนี่ยมีแผล แล้วก็มีถ่ายรูปให้ดูด้วย แล้วก็ถ่ายไว้เป็นว่าเราในขณะที่เราเป็นเบาหวาน แล้วเรามาธรรมะเปิดโลกกรรมของหลวงพ่อเนี่ยเรามาปฏิบัติเนี่ยมันจะหายไหมก็เคยถ่ายรูปไว้ดูณขณะนี้ตอนนี้นะคะภูมิใจมากเพราะว่าเราเข้าใจแล้วว่าธรรมะเปิดโลกกรรมบำบัดหรือว่าปฏิบัติจริงๆเนี่ยทำให้เบาหวานเราหายได้จริงๆนะคะเราสามารถดูได้จากแผลตรงนี้นะคะ จากแผลที่เบอร์เวอร์นะคะตอนนี้แห้งแห้งสนิทเลยนะคะแห้งเลยไม่ไม่ไม่เหลืออะไรคือตอนนี้ถอดสะเก็ดแล้วนะคะเนี่ยกำลังแผลกำลังแบบดีขึ้นมากเลยนะคะต้องอ่ากราบขอบพระคุณนะคะ ใช้เวลาประมาณน่าน่าจะเก้าวันถึงสิบวันนี้ค่ะอ่า น่าจะเก้าหรือสิบวันนี้เนี่ยแผลหายสนิทเลยนะคะเนี่ยแห้งหมดแล้ว ตกสะเก็ดคือคือลอกหมดแล้วคือแห้งสนิทเลยนะคะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลนะคะหลวงพ่อดีสุวัฒน์สุวัฒโนนะคะที่ให้ลูกได้รู้จักธรรมะตรงนี้นะคะแล้วก็ทำให้เบาหวานของลูกหายสนิทตอนนี้หายสนิทนะคะคือไปตรวจเบาหวานแล้วไม่เจอนะคะมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะสาธุค่ะ